ในสังคมที่มีความหลากหลาย ความเหลื่อมล้ำ การให้ความสำคัญกับทุกชีวิตเท่าเทียมกัน และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง คือการสะท้อนถึงความเข้าใจและการยอมรับในคุณค่าของมนุษย์ทุกคน ธุรกิจเพื่อสังคม Social Enterprises เป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่สะท้อนแนวคิด Inclusivity ซึ่งไม่เพียงแค่ทำธุรกิจเพื่อหวังผลกำไร แต่ยังมุ่งแก้ไขปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและธนาคารกสิกรไทย ร่วมมือกันในแคมเปญช้อปสะดวกช่วยสังคม สะท้อนถึงการนำแนวคิด Inclusivity มาเป็นหลักในการสร้างการเติบโตเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน แคมเปญนี้ไม่เพียงแค่สนับสนุนธุรกิจเพื่อสังคม แต่ยังช่วยให้คุณมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่นการลดโลกร้อน การสร้างโอกาสให้กับชุมชนห่างไกล การให้คุณค่าและสนับสนุนกลุ่มผู้เปราะบาง ผ่านการซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการเพื่อสังคม ในเครือข่ายตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพียงแค่เปิดแอป K Plus เข้าเมนู K Plus Market ค้นหา Set Social Impact เลือกช็อปสินค้าจากผู้ประกอบการเพื่อสังคม เพื่อสนับสนุนธุรกิจที่มุ่งสร้างผลกระทบที่ดีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม นอกจากจะได้สินค้าคุณภาพดีแล้ว คุณยังมีส่วนช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในสังคมอีกด้วยนะคะ